เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
บักทันบักทัน
บักทันเหรอ
พุทรา องุ่นนี่ไงสตรอเบอรี่ที่เราซื้อเมื่อกี้
เออ มิงกันแล้วป่ะ
นี่กันละ
<laughs> เอากล้วยให้น้องไหม
กินกล้วยไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
<laughs> เราจะซื้ออะไรบ้าง
อ่า how much one hundred
มาให้เนี่ยเขามีขาย
เลือกเองเหรอ
อ๋อ โอเค โอเค ลูกละหนึ่งร้อยก็น่าจะประมาณสองบาท นี่ครับมี แอปเปิลมีองุ่นสตรอเบอรี่มะม่วง เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินพุทรา นี่
ต่อคิวอยู่ต่อ
เออ
ซีตีซีตี ซีตีไทเซพุสา
<laughs>
How much? Five hundred just for
อ๋อ
for one.
อ๋อ ถาดละห้าร้อยจาร์ด อ๋อ นี่ไง
มันจะเป็นพุทราเล็กที่แบบรสชาติหวานเราชิมแล้วอร่อย
เออ
กรอบด้วย จะมีลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ Five hundred
อันนี้เดี๋ยวเรามาลองซื้อ นี่พุทรานะครับที่เมียนมา โอ้ ทั้งหมดนี้ห้าร้อยเหรอ แปดบาท โว้ นี่ครับถาดนี้แปดบาท โอ้ได้เยอะมาก นี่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  โอ้
Five hundred
ซีซีตีอ๋อ
ซีดี ซีดี ซีดีซีดี
นี่มาลองกินดู
หวานอร่อยกรอบเออ
กรอบใช่ไหม เสียงกรอบมากเลยอ่ะ
หวานกรอบ
เออ นี่นี่อิสตินบาแด
เจสตินบาแด
เต็มเลย <laughs>